สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าจากดาวเหนือ วันนี้เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเราจะพาทุกคนพุ่งทะยานผ่านประตูเวลา ไปสัมผัสเสน่ห์สวนที่ไม่ได้มีดีแค่ความสวย นี่คือ Vintage Memory สวนที่เก็บซ่อนทุกความทรงจำที่เคยหล่นหาย ลืมการวางกระถางปูนปั้นหรือเก้าอี้เหล็กดัดแบบธรรมดาธรรมดาไปได้เลย เพราะนี่คือการบรรจงเลือกพรรณไม้ที่มีstory แบบเน้นๆ ลองนึกภาพตามนะ กลิ่นมะลิหอมระรื่นริมหน้าต่างไม้เก่า เหมือนที่เคยได้กลิ่นที่บ้านคุณยายตอนเรายังเด็ก พุ่งเข้าจมูกปั๊บ ความทรงจำมาเต็ม หรือจะเป็นกุหลาบเลื้อยสายพันธุ์โบราณสีชมพูอ่อน ที่ค่อยๆ พาดผ่านซุ้มประตูไม้ผุๆตามธรรมชาติ ให้ความรู้สึกอ่อนโยนแต่นุ่มนวลแบบบอกไม่ถูก แสงแดดรำไดยามบ่ายส่องผ่านใบไม้ กระทบของตกแต่งทองเหลืองที่มีคราบสนิมเขียวบางๆ กับกระถางดินเผาที่มีมอสนุ่มเหมือนกำมะหยี่เกาะอยู่ สิ่งเหล่านี้แหละที่จะปลุกอดีตที่แสนหวานให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เรื่องสีก็สำคัญนะ จัดไปเลยสีพาสเทล สีขาวนวล หรือสีม่วงลาเวนเดอร์ ให้บรรยากาศดูอบอุ่นสบายตาสุดๆ ทุกย่างก้าวบนทางเดินหินในสวนแห่งนี้ จึงเปรียบเสมือนการย้อนเวลากลับไปสำรวจความทรงจำที่สวยงามที่สุดในหัวใจเราอีกครั้ง ถ้าคุณชื่นชอบการเล่าเรื่องผ่านความงามของธรรมชาติแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดสนับสนุนช่องเรื่องเล่าจากดาวเหนือด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว